ก็ฉันโทรบอกมันแล้วแกก็ลงมาก่อนสิแกไม่ใช่เด็กๆนะยายฟ้าถ้าแกตกลงมาแกจะเอาอะไรที่ไหนเปลี่ยน
ป้า แม่มาอะแม่มาอยู่ไหน
นู่นดูแม่แกสิแม่แกอย่างกับลิงเลยอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
โอ๊ยเฮ้ย
อุ้ยแกเป็นไรปะเนี่ย นี่ยายฟ้าแกขึ้นไปทำอะไรอยู่บนนั้นน่ะแกลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะลงมา
ไม่ลงอ่ะ แล้วพี่อ่ะโทรหาไอ้มายเลยนะบอกให้มันมาเดี๋ยวนี้ถ้ามันไม่มาแล้วก็ฉันไม่ลงฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ
ฉันเนี่ยโทรบอกมันแล้วแกลงมาเถอะแกแก่แล้วนะ อะไรรุ่นแกมันไม่มีแล้วนะยายฟ้าลงมา
เออน่ะจะมีไม่มีก็ช่างมันฉันไม่ลง
ป้า แม่มาอยู่ไหน
นู่นแม่แกอยู่ข้างบนนู่นยังกับลิงเลย
แม่ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะแม่ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะมันอันตราย
มาได้สักทีนะ พี่นิดไม่ได้บอกไอ้ไม้เหรอบอกให้มันเอาผัวมาฮะถ้ามันไม่เอาผัวมาฉันก็ไม่ลงไง
ก็ฉันน่ะบอกมันแล้วแต่มันไม่มีอ่ะแกจะให้ฉันทำยังไง
ไม่รู้แหละถ้าเกิดว่าแกไม่เอาผัวมาแล้วก็ฉันก็ไม่ลงแกต้องแต่งงานเดี๋ยวนี้
โอ้ย แม่ เล่นอะไรของแม่เนี่ยไม้ไม่มีผัวแล้วจะให้ไม้รับปากแม่ได้ยังไงว่าไม้จะแต่งงานแม่ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่รู้แหละตอนนี้แกอายุเท่าไหร่ละจะ30แล้วไม่ใช่เหรอยังไม่มีผัวสักทีน่ะฉันก็อยากอุ้มหลานแล้วไงไม่รู้แหละถ้าอยากให้ฉันลงแกก็ต้องแต่งงาน
โอ้ยยายฟ้าฉันเนี่ยจะบ้าตายพวกแกนะแกไม่อายคนเขาหรือไงแกไปอยู่ข้างบนนั่นน่ะแกลงมาเดี๋ยวนี้
โอ้นั่นน่ะดิแม่ไม่อายอะแต่ไม้อายนะนี่แม่รู้บ้างไหมเนี่ยสิ่งที่แม่ทำอยู่ตอนเนี้ยแม่กำลังประจานลูกสาวตัวเองให้คนทั้งหมู่บ้านเขารู้ว่าไม้จะ30แล้วแต่หาผัวไม่ได้ยังไงอย่างนั้นน่ะ
ก็เออสิปะ ถ้าแกยังไม่ยอมรับปากแล้วก็ฉันก็ไม่ลงเหมือนกัน
โถ่เอ้ยจะทำยังไงวะเนี่ยโอ๊ย เฮ้ยคุณ
ผมเหรอ
มานี่หน่อยแป๊บหนึ่ง
มีอะไรอ่ะ เอ้า มีอะไรอ่ะคุณเอ้ย
แม่นี่ไงคนนี้แหละผัวไม้ที่เขาจะมาแต่งงานกับไม้เพราะงั้นแม่ลงมาได้เดี๋ยวนี้เข้าใจไหมลงมา
คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย
เอานะตามน้ำไปก่อนเถอะนะคุณตอนนี้เนี่ยแม่ฉันอยู่บนต้นไม้มาเป็นชั่วโมงแล้วขอร้องล่ะ
ไม่เอามันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย เฮ้ย
อย่าเพิ่งไป ฉันขอร้องนะคุณเป็นคนเดียวที่จะช่วยฉันได้ในตอนนี้แม่ฉันไม่ยอมลงจากต้นไม้มาเป็นชั่วโมงแล้วนะ please ขอร้องนะ
โอเค ช่วย ก็ได้
โอเคดีแม่นี่ไงคนนี้แหละเขา ชื่ออะไรนะ
ป๊อป
เขาชื่อป๊อปเขาเป็นผัวของไมค์และเราสองคนก็จะแต่งงานกันเพราะงั้นแม่ลงมาเดี๋ยวนี้
เออใช่ยายฟ้าหลานน่ะมันหาผัวได้แล้วแกลงมาเร็วแกลงมาเดี๋ยวนี้เลย
แน่ใจใช่ไหม แกไม่ได้หลอกฉันใช่ไหม
หลอกเลิกอะไรไม่มีใครเขาหลอกกันแล้วเรื่องแบบนี้อ่ะเรารู้จักกันแล้วเราตกลงแต่งงานกันเรียบร้อยเพราะงั้นอ่ะแม่ลงมาเลยด่วน
เออลงก็ได้เว้ยยิ่งไม่เมื่อยอยู่ โอ๊ย
เฮ้ย
อุ้ยแกเป็นไรปะเนี่ย
โอ๊ยก้นฉันเจ็บชะมัดเลยโอ๊ย
เอ้ยแล้วใครใช้ให้แม่ไปปีนต้นไม้แบบนั้นล่ะคะ
ก็แกนั่นแหละนางตัวดี
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ
เฮ้ยจะไปไหนฮะไหนเมื่อกี้รับปากจะแต่งงานกับลูกสาวฉันไงจะไปไหน ว่าแต่พ่อหนุ่มน่ะลูกเต้าเหล่าใครนี่คนในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ป้าครับ ผมไม่ได้จะแต่งกับลูกสาวป้าจริงๆนะครับ
อะไร ก็แกรับปากผู้ใหญ่ไปแล้วเมื่อกี้แกต้องทำตามที่แกพูดสิ
เดี๋ยวนะป้า นี่ป้านิดก็เป็นไปกับแม่ด้วยเหรอไม่แค่เรียกเขามาหลอกให้แม่ลงมาจากต้นไม้เฉยๆนะ
ก็แกรับปากผู้ใหญ่ไว้แล้วนี่แกก็ต้องทำตามคำพูดที่แกพูดกันสิ
ใช่พี่นิดพูดถูกถ้าแกสองคนไม่แต่งกันแล้วก็ฉันจะไปอีกรอบเอาไหม
อุ๊ยแม่ พอเลยพอก็ได้แต่งก็ได้โอเคไหมแต่งก็แต่ง
แกรับปากเองนะ
เนาะแต่งแต่งเนาะ
ไม่เอาผมไม่แต่งไม่เอาอยากคุณจะทำอย่างนี้ผมไม่แต่งไม่ผมไม่แต่งไม่เอา
นี่ยายไม้แม่น่ะดีใจจริงๆเลยนะที่แกน่ะจะได้เป็นฝั่งเป็นฝามีผัวเป็นตัวเป็นตนสักที
ป้าก็ดีใจนะที่พ่อหนุ่มวันนี้เดินผ่านมาพอดีเลยแล้วก็มีหลานให้ป้าไวๆนะแล้วอย่าลืมทำการบ้านล่ะ
โถป้าพูดเรื่องอะไรคะเนี่ยดูสิ เจ้าบ่าวไม้เขินหน้าแดงเป็นตูดลิงหมดแล้ว
<laughs> นี่คุณสรุปว่า เราต้องแต่งงานกันจริงๆอันเนี้ย
ก็ใช่นะสิเราอะแต่งงานกันแล้วนะนี่ไงใส่แหวนคู่กันด้วยเพราะงั้นน่ะคุณก็อย่าลืมทำการบ้านตามที่ป้าฉันบอกละกัน
ครับ <laughs> วาสนากูแท้ๆเดินอยู่เฉยๆก็ได้เมีย <laughs> มีความสุขครับ มีความสุข งั้นผมว่าเราถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ